สวัสดีครับ น้องๆมาจากทีมไหนครับ
TOP SECRET ครับผม
ทีม TOP SECRET นะครับผมมีน้องแจ็คกี้กับน้องอะไรเอ่ย
ชื่อว่าอิโรฮะครับ
โอเคน้องอิลูฮะนะครับผมมาคิดว่าทีมที่เราแข่งด้วยเนี่ยเป็นไงมั่ง
ผมว่าก็น่าจะไม่เท่าไหร่นะที่ผมเจอมา
น่าจะไม่เท่าไหร่ใช่ไหมโอ้โหไม่เท่าไหร่ก็มานะครับผมเรากับเขาเนี่ยใครเก๋าหรือใครปลากระพงกว่ากัน
ก็ทีมผมแน่นอน
โอ้โหทีมผมแน่นอนนะครับผมการแข่งขันในครั้งเนี้ยคิดว่ามันจะเดือดไหมทีมเรากับทีมเขาเนี่ยมันจะเดือดไหม
ผมว่าน่าจะเดือดแต่ว่าทีมผมไงก็ชนะอยู่แล้ว
โอ้โหทีมผมเมื่ออะไรได้ครับได้ครับเดี๋ยวพี่จะส่งสารไปถึงเลิฟแคทนะครับผมอ่ะเราจะได้อันดับที่เท่าไหร่ครับช่วยกันตอบก็ได้นะ
หนึ่งแน่นอนครับ
อันดับที่หนึ่งครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
100%
100% ก็มาโอเคครับลำดับที่หนึ่งแน่นอนนะแล้วกลัวทีมไหนมากที่สุดครับ
ไม่มีเลยครับ
ตอนนี้ไม่น่านะ
ไม่น่ามีนะครับโอ้โหแสดงว่าใครก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้โหใครก็ได้นะครับผมอยากฝากอะไรถึงทีมคู่แข่งครับอยากฝากอะไรถึงเลิฟแคทครับผม
เตรียมตัวไว้ดีๆนะครับทีมผมแบบไม่อ่อนข้อให้นะครับ
ไม่อ่อนข้อให้นะครับขอบคุณน้องๆมากนะครับผม
ครับ
เย้
ผม
เดี๋ยว
ครับผม
เจอกันนะครับเจอกันเดี๋ยวเราจะดูว่าใครเก๋าใครปลากระพงครับขอบคุณครับ